สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ โรงเรียนตากพิทยาคมของเรานะครับได้มีการจัดเตรียมเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งในช่วงนี้พวกเราทุกคนนะครับก็จะทราบถึงสถานการณ์ที่เป็นกังวลของทุกๆคนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ก็อยากจะนำเรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพนะครับว่า ขอให้ทุกท่านนะครับได้มีความมั่นใจในโรงเรียนตากพิทยาคมนะครับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลัง รุนแรงอยู่นะครับโรงเรียนของเรานะครับได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การตรวจวัดอุณหภูมิเมื่อนักเรียนเดินเข้ามาในโรงเรียนนะครับการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับหรือว่าให้ล้างมือบ่อยๆมีการประชาสัมพันธ์การเว้นระยะห่างนะครับของนักเรียนนะครับรวมไปถึงการเข้าห้องเรียนนะครับทุกคนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆนั้น ที่จะต้องรวมกลุ่มกันนะครับเราก็จะต้องให้นักเรียนของเรานะครับได้เว้นระยะห่างเช่นเดียวกันนะครับ ครับท่านผู้ปกครองที่เคารพครับ หากว่าในกรณีที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อนะครับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับแล้วก็เปิดเรียนตามตารางเรียนตามปกติโดยถือปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับข้อที่สองก็คือถ้ามีการแพร่ระบาดนะครับของ โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับตามประกาศของจังหวัดตากนะครับเราก็จะแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือเราจะให้สถานศึกษาของเราเนี่ยนะครับงดการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็การเรียนการสอนที่ต้องมีการรวมกลุ่มของนักเรียนนะครับโดยเราจะให้คุณครูของเรานะครับได้จัดการสอนแบบออนไลน์นะครับนักเรียนได้เรียนแบบออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้านผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับช่องทางต่างๆหรือว่า on hand นะครับโดยใช้แบบฝึกหัดนะครับให้คุณครูนะครับส่งแบบฝึกหัดไปให้กับนักเรียนนะครับหรือในกรณีที่ให้สถานศึกษานะครับจัดการ การเรียนการสอนนะครับที่มีการรวมกลุ่มกันได้เนี่ยเราก็จะดำเนินการโดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือมีกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ามีกรณีนี้เกิดขึ้นเราก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทางท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับได้กำชับบุตรหลานของท่านนะครับว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเข้ามาโรงเรียนนะครับแล้วก็เมื่อมาในโรงเรียนแล้วก็ขอให้ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดคุณครูเองพร้อมที่จะต้อนรับพวกเราอยู่นะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนตากพิทยาคมของเรา ครับสวัสดีครับ